สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนา พัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ค่ะ เมื่อเราดูหน้าตาการโคจรของดวงดาวในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ หน้าตาของดวงดาวก็จะเหมือนกับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือที่ราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 สถิตอยู่ ได้ตำแหน่งราชาโชค และมีพระราหูหมายเลข 8 สถิตอยู่เช่นกัน ได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะในราศีพฤษภนะคะ มีดาวมฤตยูสถิตอยู่ ราศีกรกฎ มีดาวอาทิตย์หมายเลข 1 สถิตอยู่ได้ตำแหน่งมหาจักร และก็มีพระเกศหมายเลข 9 สถิตอยู่ด้วยนะคะ เมื่อมาดูที่ราศีสิงห์จะมีดาว 3 ดวงสถิตอยู่ค่ะ ได้แก่ดาวอังคารหมายเลข 3 ดาวพุธหมายเลข 4 ซึ่งได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคและมหาจักรนะคะ และก็มีดาวศุกร์หมายเลข 6 สถิตอยู่ค่ะ และเมื่อมาดูที่ราศีกุมก็จะมีดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตอยู่นะคะ ซึ่งก็ได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ในส่วนของดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วค่ะ มีอัตราการโคจร 2 วันครึ่งต่อ 1 ราศีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูก็คือ ถ้าหากว่าท่านทำงานที่ใช้การติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะด้วยการพูดการเขียนหรือว่าการทำข้อตกลงข้อสัญญาเอกสารต่างๆ ให้ระมัดระวังว่าจะเกิดข้อผิดพลาดนะคะ รวมทั้งมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเดือดร้อนอันมาจากพี่น้องหรือว่าจากเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีบาดแผลอาจจะมีสัตว์ร้ายขบกัดนะคะ ก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังตัวด้วยความรักและเป็นห่วงค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีธนูในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้กันนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 สิงหาคม ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ว่าท่านจะ วุ่นวายในเรื่องของการหาเงินนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงค่ะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนจำนวนมากค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในบ้านนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานที่ เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะคะ วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 สิงหาคมในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก เดี๋ยวต้องคอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนระบบระเบียบกระบวนการในการทำงานใหม่ หรือชาวลัคนาราศีธนูบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงในด้านอาชีพค่ะ วันที่ 12 ถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคู่ครองนะคะ รวมทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาของท่านจะอารมณ์ดีค่ะ แต่ก็จะมีความลังเลค่ะ เปลี่ยนใจได้ง่ายแบบนี้นะคะ แล้ววันที่ 14 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์จะได้พบปะได้มีการพูดคุยกับคนที่มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะคะ และชาวลัคนาราศีธนูบางท่านมีเกณฑ์จะได้รับมรดกจากบุคคลเพศหญิงค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอังคาร อันเป็นดาวเกษตรเจ้าของลัคนาดวงเมืองค่ะ ซึ่งท่านสามารถทำได้ง่ายๆ 3 วิธี วิธีแรก ถ้าท่านเป็นสายสวดมนต์นั่งสมาธิ ท่านก็สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันอังคารนะคะ เวลานั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันเป็นทิศที่เทวดาพระอังคารท่านสถิตอยู่ค่ะ วิธีที่2 ถ้าท่านเป็นสายทำบุญด้วยสิ่งของ ท่านสามารถถวายกรรไกรตัดเล็บ ถวายมีดโกน รวมทั้งถวายดอกไม้สีแดงจำนวน 8 ดอก 8 ช่อ หรือว่า 8 กลีบให้กับพระภิกษุสงฆ์ค่ะ และวิธีที่ 3 ถ้าท่านเป็นสายบริจาคเงิน ฉัตรขอเชื้อเชิญให้ท่านทำบุญบริจาคเงินให้กับมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ มูลนิธินี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องจากพระองค์ท่านมีพระราชปณิธานที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ที่มีปัญหาในเรื่องของการทำฟันค่ะ ก่อนจากกันฉัตรขอกราบขอบุญบารมีขององค์ศาลหลักเมืองและพระเทพารักษ์ทั้ง 5 อำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัว มีหลักในการคิด มีหลักในการดำเนินชีวิต และขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ